สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP สำหรับวันพุธที่ 14 มกราคม 2569 นะคะ EP ที่ 486 ค่ะ EP ที่ 486 นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ 0876262939 ค่ะ 0876262939 นะคะ สายด่วนสายตรงแอดไลน์เบอร์โทรได้นะคะ จะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ จัดส่งของทุกวันค่ะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ ชอบรายการไหนแจ้งหมายเลข EP นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยค่ะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆไล่ทีละรายการแล้วก็แจ้งพร้อมราคานะคะพี่ๆนะ มีทั้งบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินเลยนะคะ ปลายทางขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุพร้อมรับสายพี่ๆขนส่งนะคะ รับของให้ตรงวันเวลาที่ของจะส่งไปถึงนะคะพี่ๆ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มกันเลยนะคะ รายการที่1ค่ะ รายการที่1เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่1เป็นพระปิดตาค่ะ รายการนี้นะคะเอาไป600 บาทพอค่ะพี่ๆรายการที่1เอาไป600 บาทพอค่ะพี่ๆนี่ค่ะ องค์นี้รายการที่1นะคะ องค์นี้รายการที่1 600 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เอาไป600 บาทพอค่ะ รายการที่2ค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่2นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 3 นะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ องค์นี้ 600 บาทค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้รายการที่ 3 เอาไป 600 บาทนะคะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 3 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเก่าๆฉลุนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ 600 บาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่ 4 ด้านหลังค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญใบโพนะคะ หลวงพ่อลีค่ะ รายการที่ 5 400 บาทค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 400 บาทนะคะ สำหรับรายการที่ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่ไข่ค่ะ 400 บาท ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการที่ 6 นะคะ หลวงปู่ไข่ค่ะ จัดส่งฟรีนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 6 หลวงปู่ไข่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ องค์นี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ เหรียญกรมหลวงค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นองค์เล็กนะคะ พี่ๆนะให้ลูกให้หลานคล้องคอได้เลยนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ เอาไป 400 บาทค่ะ ปกหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 8 ค่ะพี่ๆ 400 บาท ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 9 ค่ะ หลวงพ่อกันหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 9 นะคะ หลวงพ่อกันค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ หลวงพ่อไปค่ะ รายการที่ 10 หลวงพ่อไป 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ หลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ ด้านหลังนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมด้านข้างค่ะ องค์นี้รายการที่ 11 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 12 เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ 300 บาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 14 รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ด้านข้างค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 15 เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 16 300 บาทพอค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะมีฝังตะกรุดนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาทพอค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 16 ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ เกาะพะงันนะคะ รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 18 รายการถัดไปนะคะ รายการที่ 19 ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือลงยานะคะ รายการที่ 19 นะคะ องค์นี้รายการที่ 19 300 ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ 20 หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ องค์นี้นะคะ 300 บาทด้านหลังค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ ขออภัยค่ะ รายการที่ 21 รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่ 21 รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รูปหล่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ เป็นขันนะคะ น่าจะเป็นทองเหลืองนะคะ น้องไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนะ เป็นขันค่ะ ด้านข้างมีจารหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐค่ะ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ เป็นขันนะคะ เอาไป 700 บาทพอค่ะพี่ๆ รายการที่ 22 นะคะ เอาไป 700 บาทพอค่ะ นี่ค่ะ ใต้ขันนะคะพี่ๆ ใต้ขันค่ะ รอบขันมีรอยจารนะคะ เก่ามากค่ะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะ รายการที่ 22 ค่ะ เอาไป 700 บาทพอค่ะพี่ๆ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 486 นะคะ EP ที่ 486 ค่ะ ช่องทางการติดต่อพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ 0876262939 ค่ะ 0876262939 นะคะ สายด่วนสายตรงแอดไลน์เบอร์โทรได้นะคะ จะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้ สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ คนละ 1 ไลค์ คนละ 1 แชร์นะคะ พี่ๆท่านไหนผ่านไปผ่านมายังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ